พุ่มหมตองนียโอ้ยหนึ่หนกมานี่ยอดสุนละน่นนี่คือชุกเลยทุกคนเลยแฮมเลยเอาชิลิปปงก็ป่นี่ปงหนเขาก็ ท,ทักทายสบายดีไอจีตุคทานพี่ติดตามนะครับสมสบายด,ายด,ายดีตอนเช้าๆวันนี้กะตื่นเช้ามากับอากาศปลาตัวแจ่มใสทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ก็นอนนาการกบการเขียดกบก็ได้สองตัวเมื่อคืนนี้ได้หนูสามตัวทุกคนเลยพามาไปหาเลาะแถวนี้แหล,ละได้หนูพุกตัวนึงแล้วการหนูทองขาวตัวนึงเมื่อคืนนี้นะแต่เมื่อไหร่ได้พามาไปหาเลาะแถว นี่แหละแถวแคมหน้าเขานี่ทุกคนเลยรูพวกวุกปขาตัวลายเลยอเอาอยู่สวนนพวกแคบคันผายพวกคืนนี้โซงนี้ก็นอนไทยหน้าไทยบ้านนั้นน้ำจิโทมยายฝนตกมาน้ำโทมแล้วเอาบอเบินหุงไทยแล้วไทยไว้ก่อนออะเคียดก็ยังห้องอยู่แถวตอนนี้นะพวกอยู่ผายพวก เขตก็ได้ว่าปีงึงหนึ่งสองปีงึงนี่แหละมันคือนี่นะหนูจะได้สามตัวตไงนี่เชื่อโบผ่านไปไหนทุกคนเลยพวกตัวใหญ่พวกจะได้ตัวนี้นี่ก็ไอไปกับขี้ขานเลยตอนในการตื่นมากันหนึ่งเขาัวเลยจะได้แาวทีมาโคหนูพามาไปหาอะไรของพรแถวนี้ก็ ฟอนไก่โถงจอกจอกอยู่ที่นี่เอาสิพามาไปเลาะแถวนึ่งก็จะเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป้ปไป้เลาะแถวสูงเลยนะเถอะแลนลง มันนังกฤษเาพอแลนทุกคนเลยยูโชนมันผู้ตัวเนาะผุดเลย 来来来。来来 พามาไปหของฟอนทุกคนเด้ออยู่เล่าไปนี่นะมันอยู่นด้เราอ่อนเข็ดยังหองเชี่ยวเชี่ยวอยูอ่อยู่ผายกับเจ้านี่เข็ดเข็ดน้อยเขยดหลึง เราไปหายิางกับบุพเพเลยทุกคนเลยได้มือหายยห้กินมานน้กินหนูพุกเลยทุกคนเลยเขาได้เมื่อคืนนี้นะหนูสามตัวหนูต้องข่าวสองตัวกินข้าวกิน้ำลงหาไทนามาหนินาเทเขาได้จีหนูคนะหนูเขาได้เมื่อคืนนี้นะ หนูพุกตัวหนึ่งหนูทุกคาสาชอ่องโตนี่ครับจีจีลวกาผักมกุกมุกเอาทุกคนเลยเอาตองโกยมาแล้วก็มก่าตัวชุดนยอดเลย ก็เหมือก็เอาไว้เพื่อจะก็เลยลหนปีนะครับจีแล้วก็เอามาล้างมาโคโทวนอะไรแบนี้ผักไปตอนไปตอนแล้วก็มกุกเอาใบ,บตองมาเลยใบตองโกยมุกจะใบตองโกย เยอมาแหรือล่อันนั้นล่ะอืมวันนี้เราจิมาผักแล้วก็มุกทุกคนเลยมุกแขวนปลาตัวสุญญาลเลยอันนี้มีน้ำมันนะนะเจอผัดเผ็ดผัดชะเภาคักแล้วก็เผาเขามีอยู่โชนนี่อันนี้ผัดน้ำมันทำปลาเรืมาอยู่ตัวเฮิร์น ผักมุนมาเลยผักใบตอน ภักแล้วก็จนจะเต็มมอพูวันนี้ซอยโธจิเคลเซอร์แล้วก็กระเทมเบอร์กิฮูดเซอร์น้ำไปตูน้ำพูดอ่ะอเซอร์กิฮูดๆ

Ну, для นี่คือชุกเลยทุกคนเลยแฮมเลยเอาชิเลปองก่อนไปนี่ปองไทากิ <of> my <mystery> Enough, ้เ okay. ข okay. <tr Fred io ong> ้าก่อน มาทุกคนมุกงหนูนี่เรียบร้อยมุกงหนูป้าตัวมุกงหนูทุกคน,กน,น,กนวนคนเลยมามามาข้า,สาวส้อมเดี๋ยวมานน่มาสันมาข้าวนำม,นม,นมาหนิไปฮัลโหลมามาทุกคน mhm cái <laughs> mhm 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 Ừ. mhm máy mhm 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 หนู่งจางายก็ด้อแก็สี่หนึ่งาเขาอบ่เขายาวฝนตกแหงเลยทุกคนเลยมานี่สุสัยคือบ่ได้เมยเราแรงทุกการพบกันเพลิดเือ ผดอื่นแล้วกันจะพินไปเลาะกิบหอยทุกคนเลยเฮ็ดก็อ้อย่นีโรดมดเต่งนังนี่นี่กตอเฮ็ดไปเลยนี่นะขอวานะเฮ็ดท่านบอเ็ดถานกุลคกเขาเอกใหญ่ทั้งหมดเลยดอก้นนนี่นะดอกนี่นะทุกคนเลย อ๋อ oh, อยู่ตีกนังนี่ลูกมีนะปอตดอกใหญ่กินได้เลยเห็ดนี่เลยเห็ดท่านเขา้าว่านะอันนี้นะนะมันอดตือตีกู้เลยตือตีกู้เลยอืออนี่โอ้ขันโมมี่ยังกินเจอแกงได้แล้วนี่แมล็เมื่อแกงเมล็ดตัวนี้นะ แถวนี้ได้เอาแล้วบ่คือเห็นอยู่แถวนี้กี่นี่เฮ้ยทุกคนเลยตอนนี้กะเมื่อนี้นั่นนอนหน้าทุกคนนะคืนนี้นอนหน้านอนก็ได้หนูพุกแล้วก็ฝนตกเหมือนวังใบใบนี่แหละ,อะตอนนี้เขาก็ตกยาหามาเก็บเห็ดจะเพ่นไปเก็บหอยคือว่าได้หอยก็เห็ดก็ได้ทุกคนเลยอ,อยู่หายอยู่นาพอดะอยู่กิน หากินตามธรรมชาติถูกเลยนะตอนนี้กะพักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้กะจุมลงคลิปนี้นคลิปนาพ่อเย่ไม่ขอบใจท,ที่ติดตามแล้วครับชม